นี่ครับบอร์ดขยายเกณฑ์ไมค์คาราโอเกะ XY 7979 ครับผม
หลังจากนั้น
ครับสวัสดีครับ บอร์ดขยายเกณฑ์ไมค์นะครับสำหรับร้องคาราโอเกะนะครับ นี่ก็เสียงมันจะดีมากเลยนะครับ เป็นรุ่น YX-1979 นะครับตัวนี้นะครับIC นะครับ IC ที่ใช้ควบคุมนะครับก็เป็นเบอร์5532นะครับ ทีนี้ก็ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบไมค์นะครับช่องเสียบไมค์2ช่องนะครับ ช่องเสียบไมค์มี2ช่องนะครับแล้วก็ ระบบไฟเลี้ยงนะครับระบบไฟเลี้ยงตรงนี้ก็จะเป็น OCL นะครับ ไฟ2เส้นนะครับแล้วก็กาว2แล้วกาว1เส้นนะครับ12โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ3เส้นนี้จะเป็น สัญญาณเข้านะครับสัญญาณเข้า ตรงนี้นะครับผมก็จะต่อกับ ตรงนี้นะครับ เป็น MP3 นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวสัญญาณออกนะครับ ออกไปหาตัวขยายเสียงอีกทีนะครับ นี่ครับผมก็ต่อตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ลูกบิด4ลูกบิด4 volume นะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใส่ก็คือตัวนี้คือ มีข้อเสียนะครับ มันเบียดกันนะครับเวลารีวิวมันจะหมุนยากนะครับมันใกล้กันเกินนะครับก็ นะครับ ตามนั้นนะครับตามสถานการณ์นะครับก็เอาออกก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เสียงดีครับเวลาใช้ไมค์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เดี๋ยวดูหลังปิ้นนะครับ ปิ้นเป็นยังไงนะครับแบบนี้ นะครับ มาลองเสียงก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค เปิดไมค์แล้วครับ นี่ครับ volume 2นี่ครับเป็น volume ใหม่นะครับทดสอบ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3
1 2 3เนี่ย
ปิดไมค์ครับ
ไป
คือผ่านเสียงสัญญาณนะครับของ MP3 ที่ผ่านตัวนี้นะครับถือว่าคือสุดยอดมากเลยครับเสียงหวานครับ
สิบอกให้แดดให้อายสิไปอยู่ใส่นกให้คนต้องใส่สิมาเป็นคนรับใส่คันหากอายแบบนี้ บ่มีอีหยังที่น้องนั้นทนบ่ได้แค่เพียงละอายพอใจน้องสุดแสนสิ happy อยากได้อีหยังก็ให้อายซีซีซีแต่เห็นน้องทำปานนี้สิยังเป็นแฟนน้องบ่
ครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าบอร์ดขยายเกณฑ์ไมค์นะครับ
มาลองไปเบิ่งได้จ้ามาลองไปเบิ่งได้จ้ามาลอง
เหลือไปเล่นกับวิทยุสื่อสารก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับไปทำเป็นบอร์ดขยายเกณฑ์ไมค์อีกทีนะครับ มีเอ็กโคด้วยนะครับ
รับรองไอ้สิใจละสิดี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 
น่าจะเป็นคอของนักเล่นวิทยุสื่อสารนะครับ
ถ้าแม่น้องเป็นพวกก็มีหรือบ่ทำ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube weenatech นะครับ
เป็นไปไม่ได้
เราคือผู้จัดหาและนำเข้าอะไหล่และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์อื่นๆนะครับ สนใจติดต่อสอบถามด้วยเบอร์โทร 0811800710
ไปทางไหนบ่น้องให้คนต้อง
กดติดตามกด Subscribe ได้นะครับ
แบบนี้
ก็มีการลุ้นรางวัลนะครับกันทุกปีนะครับ
ได้แต่ยังละอายพอใจ
สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย